Breakfast time เวลาอาหารเช้า School time เวลาเรียน Lunch time เวลาอาหารกลางวัน Play time เวลาเล่น Dinner time เวลาอาหารเย็น Bed time เวลานอน Clear ท้องฟ้าโปร่งใส Cloudy มีเมฆมาก Rainy ฝนตก Snow หิมะตก